สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูพิกุลนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะทำแบบฝึก เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อน เอามือมาค่ะกำไว้กำไว้กำไว้ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วเรามานับกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า จับปูม้ามาได้หนึ่งตัว หก เจ็ดแปดเก้าสิบปูมันหนีบฉันจึงต้องสั่นหัว ฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวปูหนีบฉันที่หัวแม่มืออ่าเด็กๆไปท่องกันนะคะ มาทำแบบฝึกกันเลย นี่ค่ะ หนังสือ ทักษะ สังคม นะคะอ่าเปิดเลยค่ะ หน้านี้เรามาดูซิ อ่านี่ เด็กๆนั่งสมาธิกันเป็นแล้ว ทีนี้เรามาดูซิเขาบอกว่าอ่ะ ไหนเป็นการปฏิบัติตนของเด็กดีอ่ะภาพที่หนึ่งว้าวช่วยคุณแม่กวาดบ้านเป็นเด็กดีไหมคะ อ่าเป็นเด็กดีต้องระบายสีนะคะอันนี้เด็กดีนะระบายสีให้สวยงามเลยอันที่สองอุ๊ยเอาอาหารให้สุนัขด้วยเป็นเด็กดีไหมคะเป็นเด็กดีค่ะระบายสีภาพนี้นะคะ ต่อไปโอ้โห รู้จักเก็บออมด้วยเอาเงินหยอดกระปุกออมสินเป็นเด็กดีไหมคะ อ่าเป็นเด็กดีค่ะระบายสีนะคะต่อไปภาพที่สี่อุ๊ย เด็กผู้หญิงคนนี้ไปหยิบเงินในกระเป๋าของคุณผู้ชายคนนี้ค่ะภาพนี้เป็นเด็กดีไหมคะ ไม่ค่ะไม่เป็นเด็กดี นะคะระบายสีไหมคะไม่ต้องระบายไม่ดีเลยนะคะนี่คือเด็กไม่ดีนะ อ่ะระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไป เปิดไปหน้าที่ เจ็ดนะคะหน้าเจ็ดนะคะอ่ะเขาบอกว่าให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกในช่องวงกลม นะคะในช่องวงกลมในการ ปฏิบัติได้ถูกต้องภาพที่หนึ่งใส่เสื้อผ้าแต่งตัวเอง อ่ะถูกไหมคะถูกต้องใส่เครื่องหมายถูกในนี้นะคะต่อไปอันที่สองเก็บของเล่นเล่นของเล่นเสร็จแล้วเก็บของเล่นใส่กล่องเรียบร้อยเลยเป็นเด็กดีไหมคะ อ่ะเป็นก็ต้องใส่เครื่องหมายถูกในวงกลมนี้ ต่อไปค่ะอ่ะช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ เป็นเด็กดีไหมคะ เป็นเด็กดีค่ะอ่าใส่เครื่องหมายถูกลงไป ต่อไปภาพสุดท้ายโอ้เด็กผู้หญิงคนนี้เอาสีไปเขียนกำแพงบ้านค่ะ เด็กดีไหมคะ ไม่ดีค่ะไม่ต้องใส่เครื่องหมายถูกนะคะแล้วก็ไม่ต้องระบายสีด้วยเพราะว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีนะคะอ่าส่วนภาพอื่นระบายสีหมดเลยนะคะ อ่าตอบเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะส่งมาให้ครูพิกุลกับคุณครูนกดูนะคะอ่าเสร็จแล้วคุณครูพิกุลกับคุณครูนกก็จะช่วยกันตรวจนะคะอ่าไปแล้วค่ะบายบายรักที่สุด